มาค่ะ ทานข้าวด้วยกัน ซุปหน่อไม้นะคะ ค่ะ วันนี้มาทำซุปหน่อไม้กันดีกว่าค่ะ อาหารมื้อนี้ของพี่นะคะ ค่ะ ก็ต้มให้สุกนะคะ ควันขโมงเลย ก็พี่จะใส่น้ำปลาร้านิดนึงนะคะ มะนาวค่ะ ข้าวคั่วนะคะ มาค่ะ ทานข้าวด้วยกัน ซุปหน่อไม้นะคะ ใส่ปลาร้านิดๆเนาะ ไข่ต้มนะคะ ข้าวเหนียวก็มีนะคะวันนี้ นึ่งข้าวเหนียวไว้ค่ะ ค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะ มีต้นหอมผักชีนะคะ ผักแก้มมีแค่นี้นะคะ นี่นะคะ ควันยังขโมงเลย มีน้ำปลาด้วย ให้จิ้มกับไข่เนาะ มาทานด้วยกันค่ะ ไม่เอาขาตั้งกล้องมา <laughs> มือโดนกล้องค่ะ อืม อร่อยค่ะ อร่อย ไข่จิ้มน้ำปลาอร่อยนะคะ ไข่ต้ม ข้าวเหนียวจิ้มน้ำปลาก็อร่อยค่ะ หืมท้องร้องจอกจอก <laughs> หิวมากอาจจะบ่ายสองละ ข้าวมื้อแรกนะวันนี้ เดี๋ยวอีก ขอให้ ผ่านอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะทำ คลิป เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในญี่ปุ่นเนาะ เดี๋ยวพี่จะเล่าประสบการณ์ของตัวพี่เองให้ฟังนะคะ ก็ถ้าไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ก็คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวทานข้าวก่อนวันนี้ทำงานอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ